สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานนะคะ วันนี้ก็จะพามาทัวร์สวนนะคะ นี่มายืนถ่ายอยู่หน้าสวนนะคะ สวนบีก็จะอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ จะเป็นถนนเส้นร้อยเอ็ดเสลภูมิหรือว่าร้อยเอ็ดยโสนะคะ เส้นนี้ก็คือไปอุบลได้ด้วยนะคะ ก็คือเข้ามาจาก ถนนใหญ่ก็คือห้าร้อยเมตรเองนะคะ ก็จะมีป้ายสวนบีติดอยู่ตรงถนนใหญ่ด้วยเนาะ บางทีลูกค้าที่เขาผ่านมาเขาก็จะเข้ามานะคะ สั่นนิดนึงนะคะ <laughs> เดี๋ยว จะพาเข้าไปชมนะคะ ว่าสวนบีเป็นยังไงนะคะ พอเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มองไปไกลๆก็จะเห็นเป็นภาพเพ้นบอนสีนะคะ นี่เหมือนที่บีเคยถ่ายให้ชมแล้วเนาะ ที่ว่าเป็นบอนสีตับพุทธประวัตินะคะ ที่บีแบบว่า เพ้น อันนี้ก็จ้างเขามาเพ้นนะคะ ลงทุนแบบ หลายหมื่นเลยนะคะ ที่จริงเอาไปลงทุนคาราเดียมนี่น่าจะได้ทุนคืนแล้ว แต่ว่าเอามา <laughs> เอามาลงทุนกับเพ้นก็ไม่ได้อะไรนะคะ เพราะว่าเหมือนมันก็ไม่มีค่อยมีคนมาที่สวนเท่าไหร่ก็ ไม่เป็นไรก็เพื่อความสวยงามนะคะ ก็มีสระน้ำนะคะ อยู่ตรงหน้าสวนนะคะ นี่จะเป็น หาทางเข้านะคะ บีก็ทำที่จอดรถนะ ถ้าลูกค้ามาก็จอดรถในร่มได้ถ้าแดดๆ เพราะว่า เคยแบบว่าทำ เคยแบบว่าต่อจอดตากแดดแล้วมันร้อนมากนะคะ สงสารรถก็เลยต้องทำนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโรงเรือน โรงเรือนบีก็จะเป็นออกแบบแบบยาวนะคะ เพราะว่า บีไม่อยากแบบทำให้มันกว้าง เพราะว่าเราก็อยากมีพื้นที่ เดี๋ยวพาไปดูรอบข้าง อันนี้ก็จะเป็นถนนเข้าไปตรง อันนี้เป็นที่เก็บของนะ ไม่ใช่บ้าน เพราะว่าบางคนก็ บางคนก็บอกว่าบ้านสวย แต่ว่าไม่ใช่บ้าน จะเป็นที่เก็บของทุกอย่างเลย พวกกระถาง พวกชิ้นผ่า พวกอะไรอย่างเงี้ย ปุ๋ยนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ เป็นบอนนอกตู้นะคะ ที่บีอ่า ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้ว บีเอาหัวมาปลูกเนี่ย มันก็ยุบไปช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันเพิ่งฟื้นมาก็สวยดีนะ ก็มีพวกบอนบ้านๆ อันนี้ก็เจ้ากรุงลงกา อันนี้ก็อะไรไม่รู้อ่ะ มันก็เป็นบอนบ้าน อันนี้ก็น่าจะเป็นวัวแดงนะคะ สวยดี แต่อ่าหน้าฝนอ่ะ มันโดนฝนมันก็จะ งอกขึ้นมาใหม่ ช่วงหน้าหนาวมันก็จะยุบของมันไป ก็ไม่เป็นไรนะคะ สวยงาม เพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากทิ้งเนาะ เสียดาย นี่ก็จะเป็นทางเข้าของโรงเรือนนะคะ จะมีสองทางก็คือข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังตรงนู้นเลย บีไม่ได้ทำทางเข้าตรงกลางนะคะ พอเดินมาเลยตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพื้นที่กว้างๆเนี่ยที่มีเหลือไว้นะคะ ก็ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ให้รถเข้ามาตอนที่ตากข้าวนะคะ ตรงลานปูนตรงนั้นก็คือแม่เขาทำไว้ตากข้าว แล้วก็ตรงที่มีอิฐตรงนั้นก็จะเป็นตากใบก้ามปูนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านที่บีเคยอยู่นะคะ ที่สวน เพราะว่าตอนนั้นมาทำสวนไม่มีที่อยู่นะคะ บีก็เลยเอาบ้านน็อกดาวน์มาลงนะคะ ก็ จะเป็นข้างๆก็จะเป็นแบบนี้แต่อนาคตอาจจะขยายดูก่อนนะคะว่าบอนสีจะขายดีไหม เพราะว่า <laughs> ไม่มีเงินจะทำแล้วค่ะเงินหมดบัญชีแล้วนะคะบอนสีก็ก็ราคาลงเยอะนะคะอันนี้พาเดินเข้ามาข้างในนะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมาเจอโรงเรือนใหญ่แบบนี้บีก็อันนี้เอาไว้ใส่ต้นลูกนั่นแหละเพราะว่าบางทีมันขี้เกียจแบบใส่ตู้เล็กๆแบบนี้นะคะบีก็เลยแบบว่าอ่าทำตู้ใหญ่แบบใส่เดินเข้าไปเลยนะคะแล้วก็เอาพวกแม่พันธุ์อะไรอย่างเงี้ยไว้ด้วยนะเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะคะ นี่ก็จะทำเป็นที่ล็อกข้างนอกนะคะ นี่พอเดินเข้ามานะคะอุ้ยเกสรบีไม่ได้เก็บเกสรร่วงเต็มเลยคือเมื่อคืนผสมไป ติดไอ้นี่แล้วเนี่ยติดไอ้ต้นนั้นนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เนี่ยข้างในก็จะมีพวกแม่พันธุ์ที่บีเก็บไว้ นะก็จะมีบอนแบบราคาแบบแพงๆนะคะอย่างนี้ก็ มณีล้อมเพชรนะคะอย่างนี้ก็เป็นปีศาจแดงนะคะหรือว่าอ่า Red Devil นะคะปีศาจแดง อันนี้สงสัยจะไม่ด่างแล้วเนี่ย อันนี้ซื้อมาในนามเพชรบูรณ์นะเนี่ยไม่เหมือนเพชรบูรณ์เลย น่าจะแบบว่าไม่ด่างแล้วแหละซื้อที่ไรไม่ด่างตลอดเลยอันนี้เหมือนกัน ดารานพรัตน์ได้มาสวยอยู่พอเอามาเลี้ยงเองอ้าวกลับไม่สวยอันนี้แบ็คพิงค์เหมือนกันนะเนี่ย แบ็คพิงค์ก็เหมือนกันเนี่ยพอมาอยู่กับบีก็ไม่ด่าง <laughs> เนี่ยก็ เป็นแบบนี้ให้ดูอันนี้สวยมากอันนี้จะเป็น อ่าโวเคโนนะต้นนี้เป็นหน่อด้วยสวยมากนะคะโวเคโนต้นนี้คือบอกเลยว่าสวยสุดๆเลยนะคะ นี่จะเป็น นี่ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรบีชอบมณีล้อมเพชรนะบีก็สะสมไว้หลายต้นอันนั้นยุบเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยยุบ <laughs> เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเบบีนะคะที่บีแบบว่าปลูกนะคะ ก็ยังไม่เต็มเลยยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะนี่ ก็ แบ่งครึ่งๆนะคะ แบ่งครึ่งๆให้ อ่าบอนมีชื่อที่เป็นต้นใหญ่อยู่ตรงนี้ข้างในก็จะเป็นเบบี แล้วก็ ตู้บีทั้งหมดอ่ะมีถ้าไม่รวมตู้ใหญ่นี้มีทั้งหมดประมาณสามสิบสามตู้นะคะ ก็ถามว่าดูแลทั่วถึงไหมก็ไม่ค่อยทั่วถึงหรอก ก็เหนื่อยอยู่นะคะ พยายามแบบสลับเติมน้ำดูอะไรมันต้องมีถอนหญ้าถอนอะไรด้วยนะคะเพราะว่าบางทีเราอะ ไม่ได้ถอนหญ้าแล้วหญ้ามันขึ้นมันก็จะทำให้แบบลำบากนะคะนี่ก็จะเป็นพวกรอจำหน่ายที่จริงมันขายได้แล้วแหละแต่ว่าเบียร์ ไม่ได้ขายไม่มีเวลามันไลฟ์เลยดูธาตุบางแก้วนะคะ สวยมากเลยเนี่ยที่ว่าเดี๋ยวจะมาทำโปรให้นะคะ รอแป๊บนะคะสวยมากเลยเนาะแต่ละต้นไอ้เหลืองๆนี่คือสองฝั่งชีนะ เดี๋ยวจะมาถ่ายรูปโพสอยู่ คือบีถ้าบีขายใน YouTube อะบีขายไม่ค่อยได้ เพราะว่าคนจะเอาปลายทางบีไม่ได้ทำปลายทางนะคะ ก็เลยขายไม่ค่อยได้ นี่แหละตู้ข้างล่าง คือแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะ ตู้ข้างล่างมันไม่ได้รับแดด คือถ้าแนะนำก็คือให้ยกขึ้นสูงหมดเลยทั้งสาม ถ้าใครจะทำอะเนาะ มันต้องยกสูงขึ้นหมดเลยทั้งสาม สามแถว แต่อันเนี้ยบียกสูงข้างๆ พอมากลางๆแล้วมันต่ำ ต่ำ พอต่ำแล้วมันไม่ได้รับแสงบอนมันจะยืดนิดนึงนะคะ เนี่ยสวยไหม อันนี้คือ อ่าพรพะร่วงนะคะ อันนี้โหโคตรสวยเลยอะบียังไม่มีเวลาเปลี่ยนกระถางเย็บว่าจะเปลี่ยนกระถางแปดอยู่ อ่า อันนี้ชื่อ เดี๋ยวคิดชื่อก่อนนะ อ่า ศิลาเพชรนะคะ นี่ดูสวยมากเลยเนาะ ดู แต่ละอย่างเนาะ คือ ไม่ค่อยได้มีเวลามาขายนะคะอุ้ยหลวงพ่อพูนงามมาก อันนี้บาง หลวงพ่อพูนดูหลวงพ่อพูน กัดสีมาแล้วนะเนี่ยสวยมากเลย เนี่ยแหละบางทีแบบมันก็ไม่ค่อยมีกำลังใจในทำในการทำคลิป เพราะว่า ลูกค้าอยากได้แต่ปลายทางนะคะบีก็เลยไม่ได้ทำเนาะ โอ้ยร้อนร้อนมากนะ เข้ามาในนี้มันร้อนเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น ไม้ที่จำหน่ายได้หมดเลยนะ ทั้งตู้เนี่ย ทั้งฝั่งนี้ฝั่งนู้นจะเป็นแม่พันธุ์นะ เดี๋ยวพาไปเปิดดูสักตู้หนึ่ง เดี๋ยวมันจะไม่คอมพลีทนะคะ เปิดตู้ไหนดี ตู้นี้ก็ได้สวยดี อ่า ของบีอ่ะ นี่บี เดี๋ยวบีขออนุญาตถอดสายชาร์จ ของบีอ่ะบี บีไอนี่มา เปลี่ยนพลาสติกมาสองรอบแล้วนะ เพราะว่าสวนบีมันก็เป็นประมาณปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะ บางทีพลาสติกถ้าเราซื้อไม่ดีอ่ะมันก็ มันมันก็อ่าขาดง่ายนะคะ เราก็ต้องซื้อแบบมีคุณภาพหน่อยร้อยห้าสิบไมครอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นโอ้นี่สวยหน่อมาเยอะเลย จะได้ผ่านะเนี่ย อันนี้หลวงตาเมืองนะคะสวยดีแต่ว่า <laughs> อาจจะด่างไม่ค่อยเยอะแต่หน่อมาดกเลย หัวใหญ่นะ ถ้าแบบเนี้ย ถ้าด่างน้อยๆแบบนี้นะหลวงตาเมืองบีบอกเลยว่าหน่อหัวใหญ่ ไม่ใช่หน่อหน่อก็ใหญ่หัวก็ใหญ่นะคะ ถ้าหลวงตาเมืองมาสภาพนี้คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่อง เนี่ยเด็ดออกมันจะได้หน่อเยอะๆนะคะ เด็ดไปเลยไม่ต้องเสียดายบีก็เด็ดนะ นี้ อันนี้ก็ขายนะ สีอาอะไรนะ บีลืมชื่อ เพชรมณฑลนะคะเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็อยากขายอยู่เป็นฟอร์มกอแต่จะแพ็คยากอะสิ แต่ว่าถ้าเสียหายไม่รับเคลม <laughs> มันแพ็คยากอุ้ยสองหน่อนะเนี่ยเอาไว้โชว์ก็ได้ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็เป็นมงคลสยามป้ายสวยๆแต่ว่า ถ้าต้นแบบนี้ก็ เป็นพันนั่นแหละค่ะ ถ้าถ้าด่างแบบนี้ป้ายแบบนี้ก็ ใครอยากได้ก็ขายอยู่นะ พูดถึงอะอย่างเงี้ย ป้ายแบบนี้เนาะ มงคลสยาม แบบนี้ก็ประมาณ พันห้าก็ขายอยู่ แต่ว่าเอาไปลุ้นเอาว่าหัวใหญ่ไหม ไปผ่าจำนวนเอาค่ะ จะมีใบแบบไอ้นี่นิดนึงเนาะ เนี่ยสวยๆนี่ก็สวย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ป้ายทุกใบ ก็มีป้ายเป็นบางใบ แต่อันนี้ป้ายทุกใบ เนาะ พันห้าค่าส่งแปดสิบ มันต้องแพ็คตะกร้านะ เพราะว่ามันอยู่กระถางแปดนิ้วนะคะ อ่ะ มีขาย อันนี้เป็นไม้ใหม่บีนะ ไม้ใหม่บีชื่อ บีตั้งชื่อไว้ว่าดาร์กเน็ต ตัวนี้ก็รอ รอทำจำนวนแล้วก็ขายหน่อมาแล้ว ให้หน่อดีมากเลยนะ ตัวเนี้ย <laughs> อ่ะ พาชมแค่ตู้นี้แหละ ถ้าหมดตู้ก็คงไม่ไหวนะ ร้อนมากนะคะ ว่าจะมาถ่ายบอนสีขาย เพราะว่า ไม่ได้ขายนานนะ แต่อาจจะไม่ได้ลงวิดีโอ เดี๋ยววิดีโอก็เผื่อถ่ายพรุ่งนี้ อ่า เดี๋ยวพาชมตรงนู้นนะคะ โกดังอาจจะไม่พาเข้าไปนะ สิบนาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวยาวเกินไป อันนี้ที่เคยมาถ่ายให้ดูเนาะ ไม้นอกตู้เนี่ยค่ะ ที่บีเคยมาถ่ายให้ชมว่าไม้นอกตู้บีนะเว้ยอันนี้บานบานวันไหนเนี่ย บานเมื่อคืนแน่เลย ดู ให้ดู อันนี้เป็นดอกของ อ่า เจ้ากรุงลงกานะคะ มันไม่โฟกัสนะคะ นี่เป็นดอกของเจ้ากรุงลงกา เดี๋ยวขออนุญาตดม ไม่รู้มันบานตอนไหนอะ สวยมากเลยเนาะ เอามาปลูกรวมกันแบบนี้มันจะสวยมากนะคะ บอนสีคือ ถ้า ถ้าเราแบบว่าปลูกรวมๆอ่ะ มันจะแบบดูดีมากเลยนะคะ บีบอกเลยว่าช่วงหน้าฝนเนี่ย บอนสีอ่ะสวยมากนะคะ เนี่ยดูดอกนี้อ้วนมากเลย น่าจะบานคืนนี้แหละ เป็นลูกไม้นะ ว่าจะลองผสมอยู่ก้านดำด้วย สวยนะคะ คืออยู่ได้ทั้งวันนะอยู่กับบอนสีมันสวย นี่อย่างนี้ก็เขียวก็สวยนะ อันนี้ก็มีชื่อนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีชื่อ มีชื่อแต่บีไม่ได้ขายไม่ได้แยก อันนี้สองฝั่งชีเนี่ยที่เห็นเมื่อกี้เหลืองๆที่ตอน อยู่ตรงตู้แรกที่บีเปิดเนี่ยแหละต้นแม่สองฝั่งชีนะคะ สวยเลยนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นนอกตู้ มี มงคลสยามยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้นาง หรือไม่ก็อาจผ่านะคะ พวกนี้ก็ลูกไม้ วันนี้ก็บานแล้ว ไม่ได้ขาย ไม่ได้นี่ ไม่ได้ผสม บีก็เด็ดออก ถ้าใครไม่ผสมให้เด็ดทิ้งนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะได้ไม่ทำให้บอนสีเราอ่ะ มัน มันไอ้นี่ มันโทรม เวลาเราไม่ผสมอ่ะ มันจะโทรม หูย ดูต้นนี้ ดูใบนี้ อันนี้เป็น <laughs> อาจารย์จูนะคะ มีขายอยู่เหมือนกันนะ อาจารย์จูเนี่ยเป็นบอนเก่าเลยบีบอกเลยว่าสวยนะ เขาเป็นบอนใบกลมนะ ดูดอกบานตึมเลย บานเมื่อคืนนะเนี่ย บีไม่ได้ผสม เมื่อคืนบีไม่ได้เข้าสวนไปกินหมูกระทะ กลับมาบอนบานเต็มเลยดู <laughs> ต้องเด็ดทิ้งนะ อันนั้นก็สวยนะนะ ลูกไม้เนี่ย ลูกไม้ สวยมากเลยเนาะ ไว้ดูดูอันนี้บี นางสวาหาบีเคยแบบว่า เคยขายแล้วแบบลูกค้าแบบ ไม่มีคนซื้อเพราะว่าตอนเด็กมันขี้เหร่พอโตมามันสวยลูกค้ามาเห็นยังต้องเอาเลยต้องมาดูที่สวนเนาะ ช่วงหน้าเนี่ยหน้านี้นี่คือพญานาคราชสวยดีเนาะเนี่ยตอนกัดสีเต็มฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้ สวยเลยนะคะบอนเหลืองอันนี้เป็นลูกไม้ เอาไว้เก็บ เอาไว้เก็บดอกเก็บอะไรนะคะเพราะว่าบีอ่ะ บีชอบบอนเหลืองนะบีก็เลยแบบว่า พยายามจะทำบอนเหลืองแต่ถามว่ามัน ทำยากไหมมันทำยากแล้วก็เลี้ยงยากนะบอนเหลืองอ่ะ เนี่ยให้ดูบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็น อ่าพวก ที่บีแบบว่ารอผ่าอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นเนี่ยแหละที่ประจำการบีนั่งปลูกบอนสีนะคะตรงนี้จะเป็น อ่าตรงนั้นมันมืดนะบีคงไม่ได้พาเข้าไปเป็นอะไรนะ โกดังนะบีเรียกว่าโกดังก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใครมาสวนก็จะได้มานั่งพักตรงนี้นะคะที่แรกว่าจะผ่าบอนแต่ไม่ผ่าหรอกบีเหนื่อยแล้ววันนี้บีไปเอารถไปซ่อมทั้งวันนะคะเนี่ยบรรยากาศข้างนอก อ่าข้างๆก็จะมีผักสวนครัวนะคะบีก็ปลูกผักกินนะนี้ก็มีผักบุ้งมีพริก นะคะแล้วก็ที่จริงก็มีพวกผักชีผักอะไรแต่ว่ากินไปเยอะแล้วเด็ดกินไปแล้วอันนี้ปลูกคะน้าแล้วมันได้แต่หญ้าเนี่ยมันมีแต่ต้นข้าวขึ้นมาเนี่ยตรงนู้นพ่อแกก็ปลูกดูพริกต้นนี้ ดกมากนะกินไม่ทันนะคะ เนี่ย อันนี้พ่อแกปลูกผัก ไอเนี่ย เขาเรียกถ้าคนอีสานเขาเรียกว่า อ่าผักกาดที่มันกลิ่นฉุนๆนะคะไว้กินกับส้มตำแต่ว่าดูท่าจะไม่รอด แมลงทั้งอะไรมาลงนะคะ เนี่ยแหละตรงเนี้ยที่บีบอกว่าบีเอาไว้ตากใบก้ามปูนะคะก็คือตรงนี้เลยส่วน อ่าตรงมองไปตรงนั้นก็จะเห็นที่จอดรถนะคะ นี่ก็จะเป็นพวก พี วี ซี ที่บีแบบเอามาทำ มาทำตู้นะพวกนี้ก็จะเป็นเศษที่เหลือก็เก็บไว้ก็ไม่ได้ทิ้งเพราะว่าแต่ก่อนบีทำตู้เล็กมันก็เลยเหลือเศษเล็กเยอะแต่พอมาทำเป็นตู้ใหญ่แล้วมันก็เลยอ่า ไม่มีพื้นที่ให้ตู้เล็กวางแล้วก็เลยไม่ได้ทำนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับสวนบอนสีของบีเนาะที่แบบเคยมาบอกว่าจะถ่ายให้ชมก็ไม่ได้มาถ่ายให้ชมวันนี้ก็มาถ่ายแบบฝนกำลังมาด้วยนะคะอ่าก็อ่ารกนิดนึงพอดีถอนหญ้าถอนหญ้าแล้วไม่ได้เอากวาดออกนะคะไม่ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไอ้นี่ ก็เลยไม่ได้มาถอนออกนะคะ ว่าจะเช็คบอนสีเช็คดอกเนาะบางทีแบบบีไม่ได้อยู่แล้วแบบบอนมันบานอย่างเงี้ยบี มาแอบเช็คบอนสีไอ้นี่ นี่ เทพสายรุ้งไม่รู้จะบานวันนี้ไหมเนี่ย บีกำลังแบบ บีให้ดูสวยมาก บีมาแอบเช็คว่าเขาบานไหมนะคะ ก็เลย เพราะว่ามันเป็นดอกที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ <laughs> คือจะเอาลูกไม้ใหม่ไงคะ มันก็ มันก็เลยต้องรอ เพราะว่าต้นนี้ให้ลูกให้หน่อสวยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับ สวนบอนสีของบีนะคะ ใครที่อยากมาชมสวนก็มาได้นะคะ สวนบีอยู่ที่บ้านดูหมู่แปดนะคะตำบลไพศาลอำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด หรือว่า อาอยากเข้ามาก็โทรมาสอบถามได้ว่าบีอยู่สวนหรือเปล่านะคะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก สาม นะคะ ใครสนใจบอนสีสายพันธุ์ไหนก็โทรมาได้หรือว่าแอด แอดไลน์มานะคะไลน์ตามที่ขึ้นหน้าจอนะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นหน้าจอของไลน์ได้เลยนะคะ เพราะว่า อ่า บางทีอะบางถ้าสั่งบอนสีก็แอดไลน์จะดี เพราะว่ามันจะได้แบบว่าเห็นภาพเนาะส่งภาพส่งอะไรให้นะคะ เนี่ยมืดแล้วดู อันนี้ให้แสงนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ จะมืดเร็วอากาศครึ้มเร็วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากสวน บอนสีเล็กๆแห่ง ภาคอีสานให้คุณผู้ชมได้ รับชมและติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ